สหรัฐอเมริกาเติบโตจากอาณานิคมเล็กๆ กลายเป็นประเทศขนาดใหญ่ภายในเวลาแค่ร้อยปีได้ยังไง ย้อนไปปีคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก อเมริกาเหนือดูแตกต่างไปจากเดิมมาก อังกฤษปกครองตะวันออก สเปนควบคุมใต้และตะวันตก และภูมิภาคขนาดใหญ่ยังคงเป็นที่อยู่ของชนพื้นเมือง แต่เมื่ออาณานิคมอังกฤษ สิบสาม แห่งประกาศเอกราช และชนะสงครามปฏิวัติ พวกเขาได้ครอบครองดินแดนทั้งหมดจนถึงแม่น้ำมิสซิสซิปปีผ่านสนธิสัญญาปารีส ต่อมาในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยสาม สหรัฐซื้อรัฐลุยเซียนาจากฝรั่งเศส ทำให้พื้นที่เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าในชั่วข้ามคืน ไม่นานหลังจากนั้นสเปนก็ยอมสละฟลอริดา บางส่วนด้วยกำลังและบางส่วนด้วยข้อตกลง เท็กซัสแยกตัวจากเม็กซิโกและเข้าร่วมกับสหรัฐนำไปสู่สงครามเม็กซิกันอเมริกัน ซึ่งจบลงด้วยการที่อเมริกาอ้างสิทธิ์ในดินแดนส่วนใหญ่ทางตะวันตก รวมถึงแคลิฟอร์เนีย ในขณะเดียวกันผู้ตั้งถิ่นฐานมุ่งหน้าตะวันตกตามเส้นทางออริกอน ช่วยผลักดันให้อังกฤษบรรลุข้อตกลงกำหนดเส้นแบ่งเขตแดนทางเหนือที่เส้นขนานที่ สี่สิบเก้า และในที่สุดสหรัฐซื้อ阿拉สกาจากรัสเซียในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ทำให้ดินแดนเพิ่มขึ้นอีก คุณคิดว่าการขยายตัวอย่างรวดเร็วนี้ส่งผลต่ออเมริกาในปัจจุบันยังไง?